ต่อไปท่านกมลศักดิ์ ลีวาเมาะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตห้านราธิวาสประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาคร วันนี้ผมมีประเด็นหารือเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของ พี่น้องประชาชนโดยผมได้รับการร้องเรียนจากนายสุกฤตถิ่นชนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านประชานิมิตรตำบลกาหลงอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส นายวิริยะประธานสภาอบตกาหลงและก็นายรกิกามาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล กาหลงว่า ในพื้นที่ถนนสายโคกโพไอจนะ นะครับ ขอภาพสไลด์ด้วยครับ ซึ่งเป็นถนนที่พี่น้องประชาชนประมาณเก้าสิบครัวเรือน ใช้เดินทางสัญจรเพื่อขน สินค้าเกษตรกรรมและก็ใช้สัญจรไปมานี้นะครับ ได้เกิดน้ำกัดเซาะพังทลายมาเป็นเวลาสองปีแล้ว แต่เนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้นะครับที่ดินตรงนี้ที่เป็นที่ตั้งของถนนสายนี้เนี่ยเป็นที่ดินของนิคมสร้างตนเองศรีสาคร การดำเนินการใดๆที่อบต.จะไปดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมไม่สามารถทำได้ ต้องให้ อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยินยอม จึงจะสามารถดำเนินการได้ ผมทราบข่าว จึงได้ไปดูที่เกิดเหตุและได้ติดตามเรื่องนี้จนทราบมาว่าเมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทาง ผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองศรีสาครจังหวัดนราธิวาสได้มีหนังสือถึงอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพื่อให้อนุญาตยินยอมนะครับตามหนังสือที่ภาพสไลด์ขึ้นนะครับ ปรากฏว่าจนถึงขนาดนี้เป็นเวลา เกือบสองปีแล้วนะครับผมก็เลยอยากให้ท่านประธานมีหนังสือถึงอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการหรือถ้าอธิบดีกรมพัฒนาสังคมได้ยินนะครับวันนี้นะครับช่วยไปตรวจสอบและช่วยกรุณาเซ็นยินยอมอนุญาตให้อบต.กาหลงดำเนินการซ่อมแซมเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสามารถเดินทางสัญจรได้เป็นปกติด้วยครับ เดือดร้อนมาสองปีแล้วครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ